บรรยากาศทงไฮ่ทงนาค่ะพี่น้อง กับมื้อวันหยุดเป็นเด็กเลี้ยงงัวแต่ว่าเบิ่ง เบิ่งสภาพงัวติล่ะค่ะบ่ได้ผูกเด้นี่พี่น้อง ฟังทางผีกับแม่ถุงเงิน อ้าว นี่ เถียงนาน้อยเฮา ฟังทางผีกับน้องนับตัง น้องเมษาเมษาเอ้ย เบิ่ง เพิ่นก็อยากเซามีแฮงคือกันที่จริงอ่ะก็มีห่มอ่าต้นไม้หลายอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ อยากมาใกล้คน เอาหยอกกันละบาดเอา เอา อ้อมแอมอยู่ เนี่ยวนเวียนอยู่แต่กับเจ้าของนี่แหละ นับตัง ที่ลาฮ้อนสมบ่ลูก หึ ฮ้อนสมบ่ ฮ้อนสมบ่ ฮะ ขี้ตาเป็นเหิบเป็นเหิบอยู่เบิ่ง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 แกะขี้ตาออกก่อน เบิ่ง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 แกะขี้ตาออกก่อนฮะ ฮะ ข้างพี่อีกบ่ ฮะ ข้างพี่อีกบ่เบิ่งเบิ่งละแม่เบิ่งเบิ่งมีอยู่บ่ข้างนั้น หื เบิ่งค่ะบรรยากาศ รอบๆตัวนี้เป็นสาน้ำนะคะพี่น้องเกือบไร่หนึ่งเลย แต่ว่ามันมีพวกหญ้าป่องหญ้าไส้นะคะขึ้นเต็มเลย ก็คือน้ำตรงนี้แหละค่ะพี่น้องที่เฮาเอาไปหดหญ้าพูนแปลงหญ้าใน ส่วนของทุเรียนเนาะ น้ำนี่ก็เริ่ม ที่จะน้อยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ถึงขนาดว่าแห้งนะคะพี่ พี่น้องปีนี้ ฝนก็บ่ได้ตกมาจักเทื่ออยู่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เทอมน้อยเทอมนี้เฮาเฮ็ดตั้งแต่สมัยเฮาเลี้ยงหมูพุ่นละค่ะพี่น้อง พุ่น เถียงที่เฮาไว้เฟือง นะคะก็เป็นห้องน้ำเก่า แต่ก่อนสมัยแต่พ่อแต่แม่กะเพิ่นก็เฮ็ดเถียงเฮ็ด อ่าเถียงไว้ที่พักอาศัยนะคะ เฮาก็เปลี่ยนจากเถียงเก่าเฮาก็มามุงใหม่นะคะพี่น้องแต่ว่ากะ เอาเก็บฟางไว้ซื้อนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นนี่ เขาเอิ้นอ่าต้นซ้ำสาเนาะพี่น้องเนาะหรือต้นกามปูนะคะ โอ้ย สิไปนอนแค่สมอหื เพิ่นวนเวียนอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้องนำ อ่ากินหน่วยหน่วยกามปูนะคะมันจะงัวนี่ย่างมากเลยเด้ค่ะพี่น้องมันจะออกรสชาติน่าจะหวานหวานแน่นะคะพี่น้องหน่วยสีดำๆเนาะ มันก็จะวนเวียนอยู่แถว ต้นกามปูนี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้กะถัดมาก็จะเป็นป่าปาล์มแล้วก็ ยางพาราเนาะที่เราปลูกเป็น อ่าสวนคูณสามนะคะมีไผ่กิมซุงมีสละนะคะซึ่งเป็นบริเวณติดๆกันเลยนะคะพี่น้อง เมืองงัวเพิ่นฮ้อนอากาศร้อนแห้งค่ะ หาบักกามปูให้เพิ่นก่อนพี่น้องรู้สึกว่าเพิ่นจะกินเมิดแล้วนี่ก็หน่วยบัก อ่าหน่วยบักงิ้วเนาะ เบิ่งต้นเพิ่นติละค่ะพี่น้องนี่ ต้นแบบใหญ่เลยสองคนโอบเลย เนี่ยค่ะ โอ้กินเกลี้ยงเบิดละบ่จักนี่ ทั้งแต่หน่วยแห้งค่ะพี่น้องโอ้ ออกมาติละลูก เงิน ถุงเงิน นะ ออกมาพี่มาพี่ อันนี้กินอยู่ปะนี่ อันนี้กินอยู่ปะนี่หืม น่ะ ของมักเพิ่นค่ะพี่น้อง ของโปรดของโปรด อืมอย่าหยอกกัน เบิดแล้วลูกเบิดแล้ว ไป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  ไปหากินยาบัดนี้แม่สิผูกไว้ได้บัดนี้ผูกใส่โฮมเนาะ ผูกใส่โฮม นี่ กินน้ำกินให้มันอิ่มลูก ผูกใส่โฮมไว้ เดี๋ยวจังมาเคียนเดี๋ยวสิไปหาหญ้า ไปไหวยามมื้อแลงให้เพิ่นยามมื้อแลงค่ะบัดนี้ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศเที่ยงเที่ยงบ่ายๆล่ะค่ะพี่น้อง พี่ลูกมาทางพี่มาทางพี่มาไปทางพุ่นอ๋อ หาพี่ หาลูกป้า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  ยังสิวนเวียนอยู่กับต้นกามปูอยู่พี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นนี่ ฮะบ่ไปเด้อลูกทางพุ่นมา พี่มาทางพี่ แม้แต่งัวก็ยังร้อนพี่น้องเอ้ย จักสิไปอยู่หม่องใดของประเทศไทยจั่งสิเย็นเนาะ เบิ่งค่ะ งัวนี่ก็มีสิทธิ์สิเป็นฮีทสโตรกได้เด้ค่ะพี่น้อง อาการ ภาวะขาดน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ อากาศร้อนแห้งๆ บ่ว่าแต่คนแล้วค่ะพี่น้อง งัวก็อยากอยู่ร่มแล้วค่ะ ขนาด ว่างัวทนแดดนะคะ เนี่ยค่ะ วนเวียนอยู่แต่กับคนกับฮ่มนี่ล่ะค่ะ ฮ่มก้ามปูนี่ก็เย็นเลยแหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงๆ เขาบ่ายๆนะคะพี่น้อง เอามางัวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่า ผูกเพิ่นไว้นะคะ ฮ่มสวนปาล์มเนี่ยจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวยามมื้อแลงก็คือ อ่า ถ้าเป็นช่วงนี้เพิ่นก็บ่บ่ค่อยได้กินเต็มอิ่มปานใดดอกค่ะพี่น้อง เพียงแต่แค่ว่าเรา เอาเพิ่นออกมาจากคอก นะคะ ให้เพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ เพิ่นจะบ่ได้เครียดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ แม่ถุงเงิน ผ่านรอบแล้ว รอดูรอบที่สองนะคะ ผ่านรอบไปรอบแรกก็คือวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อย เดี๋ยวจะค่อยอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ต่อต่อไปนะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นจะ ท้องบ่ อ่า คราวนี้เฮาก็ผสมสองรอบนะคะ รอบแรกบ่ติดเนาะ วันที่สามสิบมีนาเพิ่นก็มีอาการเป็นสัดนะคะเฮาก็เลยให้ อ่าปศุสัตว์เพิ่นมาผสมให้นะคะ แต่ก็ผ่านรอบวันที่ยี่สิบเมษาผ่านไปแล้วนะคะพี่น้อง เล็มหาหยังพี่น้องว่านี่ เล็มหา หน่วยบักกามปู เนี่ยค่ะ นับตังเอ้ย ไปไปหาเล็มหญ้าลูก มันหมดแล้วล่ะ หาเล็มหญ้าปะ หาลุงมา ฮะ หาลงมาพี่ เฮ้ หากินอยู่น้ำหอมนี่ล่ะลูก กินน้ำหอมนี่เด้อ บ่เอาเด้บ่เอาเด้ใหญ่เป็นสาวแล้วยังสิไป วนนมแม่อยู่บ่เอา อืม คลองบ่ ฮะคลองไสล่ะบัดนี้ แล้วจังไดคือของคือบ่ได้ผูก คือแม่นแท้ เอ้ย ไม่คัดไว้พี่น้อง วนเวียนอยู่แต่กับโฮมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หน่วยปาล์ม โอ้กระไผ่เนี่ยก็บ่ได้มาสร้างกอพี่น้อง คราวที่แล้วนี่มีสัตว์เนาะไปกินอยู่นะคะ สร้างออกนี่บ่แม่นสินอสาบลาบอยู่บ่ล่ะคะพี่น้อง เบิ่ง ส่องเบิ่งกันนะพี่น้องโอ้ย แฮมก็บ่สอดเลยต้องหาขวัญ หาขวัญ วิ โอ้นอนนี่พ่อแกงล่ะเด้อพี่น้องนี่ นี่นอนนี่พ่อแกงแล้วเห็นบ่ ใครจะเป็นคนโชคดี เนี่ยของกิน ในหัวในสวนเฮาหาบ่ ยากเด้พี่น้องนี่ นี่เห็นใบไม้โผล่ขึ้นนี่บ่แม่นสิมีอยู่บ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพีเบิ่งเด้อ โอ้ย น่ะ แม่นอีหลีค่ะพี่น้องนี่ขึ้นมาอีกล่ะนอบักยางอวบเลยเห็นไหมคะ นี่ เห็นบ่ ปกไว้ก่อนพี่น้องให้เพิ่นอวบๆเนาะ โอ้ย เลี้ยงวัวนำมาซองเบิ่ง แนวอยากแนวกินพร้อมมาพี่น้อง น่าจะทยอยขึ้นหลายหนออยู่ค่ะถ้าแม่นเฮาสางกอออกเฮาก็จะเห็นได้ชัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ กะเฮาปลูกเป็นแถวสลับกับในส่วนของสละอินโดนะคะพี่น้องในส่วนของไผ่กิมซุงเนาะ แล้วก็จะเป็นยางพาราเฮาเอิ้น ว่าเป็นสวนคูณสามนะคะ เนื้อที่ ปลูกยางพารานี่สองสามไร่แต่ว่าเฮาก็สามารถที่จะปลูก อย่างอื่นได้สองสามไร่คือกันยางก็สามไร่ สละก็สามไร่ หน่อไม้ก็สามไร่เนาะ อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอา ย่างมาเนี่ยก็มาเจออีกแล้วค่ะพี่น้องกำลังขึ้นต้อหม้ออยู่นี่ อุ้ยสองหนอพุ่น เบิ่งค่ะพี่น้อง สองหนอกำลังขึ้นเลย นี่เอาไว้แหน่จักหน่อย ขึ้นมานี่ก็ จับแบ่งพี่แบ่งน้องจากพี่จากน้องไปกินนะคะบ่อึด แนวอย่างแนวกินนะคะในหัวในสวนเฮานี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิงมาเก็บบรรยากาศนะคะวันหยุด เลี้ยงงัวล่ามงัวเบิง เห็ดกองขี้งัวงามบ่คะพี่น้อง นี่ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ในทงไฮ่ทงนากับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเนี่ยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ